กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยา นะครับ EP นี้ชุดนี้ครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆปึ๊กๆเลยนะครับชุดนี้นะครับองค์ละ800นะครับพี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับองค์นี้ชุดนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ ชุดเก็บสะสมครับชุดเก็บสะสมของเจ้าของเดิมครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่สวยงามนะครับเนื้อปึ๊กๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ เนื้อแห้งนะครับเหมือนจะมีลงรักนะครับลงรักสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผม800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาชมองค์ที่2นะครับ สมเด็จชุดนี้เนื้อจะแห้งนะครับเนื้อจะแห้ง นะครับแต่ว่ามีความแกร่งนะครับ แห้งและแกร่งนะครับสวยงามเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม800 บาทครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่3ครับ อันนี้องค์ที่3ครับ ไปไวหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม ต่อไปองค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่4นะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่4นะครับ เนื้อแห้งสวยนะครับพิมพ์ทรงลึกนะครับนี่ฮะ พิมพ์ทรงลึกนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับผมอันนี้องค์ที่5ครับ นะสวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับนี่องค์ที่5ครับ ชุดนี้องค์ละ800นะครับผม ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6นี่ครับผม ไปไวหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับ มีอยู่18องค์นะครับอันนี้องค์ที่6ครับผม นะครับต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7นี่ครับ พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เนื้อแห้งๆครับผมเนื้อแห้งๆสวยๆครับ อันนี้องค์ที่7ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่8นี่ฮะ เนื้อแห้งแกร่งนะครับส่องดูนี่เห็นมวลสารปึ๊กปักเลยนะครับอันนี้องค์ที่8นะครับผม รายการต่อไปองค์ที่9ครับผมองค์ที่9นี่ฮะ องค์ละ800นะครับนี่ครับดูมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับด้านหลังนะครับ
วันที่11
อันนี้องค์ที่9นะครับรายการต่อไปองค์ที่10ครับผมองค์ที่10นะฮะเนื้อสวยๆแบบนี้ครับ อันนี้องค์ที่10นะครับผม
วันที่ 11
ต่อไปองค์ที่11ครับต่อไปองค์ที่11เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับชุดนี้นะครับ
2
เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เนื้อแห้งๆนะครับหลังเรียบๆนะครับข้างด้านข้างมีรอยปริรอยแยกแบบนี้นะฮะ นะครับผม องค์ที่11นะครับต่อไปองค์ที่12ครับ พิมพ์ทรงลึกๆครับเนื้อแห้งๆนะครับบางองค์ก็จะมีคราบรักบางๆนะครับคราบรักบางๆครับ อันนี้องค์ที่12นะครับผมองค์ที่12นะครับ ต่อไปองค์ที่13ครับ องค์นี้ลงรักสวยเลยนะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับผม ชุดนี้องค์800นะครับชุดนี้องค์800นะครับ ต่อไปองค์ที่14ครับองค์ที่14นะครับ องค์ที่14ครับ ไปไวหน่อยนะครับมี18องค์นะครับต่อไปองค์ที่15ครับ องค์ที่15ครับ องค์ที่15ครับผม ถ้าใครรับ3องค์ 2,000 ได้นะครับ3องค์ 2,000 นะครับต่อไปองค์ที่16ครับองค์ที่16นี่ครับผมอันนี้องค์ที่16นะครับพระแห้งเก่าสวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่16นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่17ครับองค์ที่17อันนี้องค์ที่17นะครับ เนื้อแห้งๆสวยๆแบบนี้ครับอันนี้องค์ที่17ครับ รายการต่อไปองค์ที่18ครับ18เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับผมเนื้อสวยๆเลยนะครับ มี18องค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดรับ3องค์ก็เอา 2,000 นะครับมีทั้งหมด18องค์นะครับ18องค์นะครับ ครับผมขอบคุณครับ